สาวๆพาเที่ยวเขาใหญ่และปากช่องนะครับตอนนี้อยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับที่นี่มีกิจกรรมมากมายวิวก็สวยนะครับแถมมีเครื่องเล่นสนุกสนุกรอสาวๆอยู่อีกเพียบเลยโอ้โหดูสิครับโอ้ย
อ่า mission ในวันนี้อยากรู้หรือยังว่าเป็นอะไร แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ตั้งชื่อทีมกันก่อน
ไม่ชื่อทีมอะเรามีอยู่แล้วไม่ต้องตั้งในใจแล้วเรามีในใจแล้ว
ใช่ อ่ะ อ่ะงั้นใครจะโชว์ก่อน
นี่ กลุ่มเรา
อ่ะงั้นโชว์สามสี่
เฮ้ย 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 น่ารัก น่ารัก เซ็กซี่จูเนียร์
ทีมนี้ประกอบไปด้วยมิ้นจูนโมโม่แล้วก็น้องฝ้ายครับ
มาดูทีมนี้ สามสี่
ชนะอยู่แล้ว โอเคป่ะ
และทีมนี้ประกอบด้วยเบลไม้ไม้แดนซ์แล้วก็จุครับ
อ้าวอยากรู้หรือยังว่า mission ของเราเนี่ยเป็นอะไร อยากรู้นะมาดูกันเลยนะคะนะจ๊ะ
แซม แซมแซมแซม
อ้าวหายไปไหนอะ
แม่เล่นนี้คือ ไม่ได้ใครภาษาใครยัง
เอาพวกอะไรไม่รู้อะไรอยู่ไหน คือไม่กล้าโยนเลยเพราะเดี๋ยวจะปลิว
เอาว่าว่าว่า
อ่ะ mission วันนี้นะคะมีชื่อว่า mission มีชื่อว่าขับให้เร็วเหยียบให้แบนคะแนนอยู่กลางทาง
Mission นี้มีชื่อว่าขับให้เร็วเหยียบให้แบนคะแนนอยู่กลางทางครับเรามีรูปตุ๊กตาเห็ดกับตุ๊กตาสัตว์ประหลาดครับถ้าเหยียบเห็ดได้ก็ได้คะแนนไปครับเอามาดูกันคนแรกคือโจรครับ แล้วก็ซิ่งลงไปแล้วครับรถไม่ต้องใช้เครื่องครับไหลลงมาจากเขาแบบนี้ครับแล้วก็ทับลูกเห็ดไปโอ้โหได้ไปแล้วครับสองคะแนนแม่แล่นฉิวเลยครับไม่ใช้เครื่องนะครับโอ้โหดูครับ แม่น่าสนุกนะเนี่ย โอ้โหแล้วดูตรงนี้ครับได้ไปเพียบเลยครับ อือหือดูจูนคล่องแคล่วมากครับห้ามทับรูปสัตว์ประหลาดครับทับได้แต่รูปเห็ดนี่อ้าวพลาดไปหนึ่งรูปครับได้ไปโอ้โหเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้โอ้โหตรงนี้เห็ดเออเลยครับ แม่เหมือนเกมตู้ในห้างเปียบเลยและได้ไปทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนครับมาดูคนต่อไปจุครับ นี่ถลายลงเนินไปอีกเช่นเดียวกันครับรถนี้ไม่ต้องใช้เครื่องครับ ใช้การไหลลงมาจากเขาครับโอ้โหน่าตื่นเต้นทีเดียวน่าสนุกอ้าวทำสัตว์ประหลาดไปบ้างเห็ดไปบ้างครับ กรรมการของเราก็ตรวจเช็คคะแนนนะครับ จุไปได้ดีทีเดียวครับนี่โอ้โหดูการบังคับที่คล่องแคล่วนะครับแต่ว่าพลาดไปครับ แต่ตรงโค้งนี่แบบ โอ้โหเกือบเกือบโอ้โหเกือบเกือบชนสัตว์ประหลาดครับแต่ก็ทับเหตุไปและอันนี้ก็รอดไปอีกแล้วครับ จุพลาดไปสองตัวแล้วครับตอนนี้โอ้โหแถวนี้นี่เห็ดเพียบเลยครับนี่ก็เห็ดครับจุก็พลาดไปเช่นเดียวกันแหม่น่าเจ็บใจครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับทำให้จุได้ไปสิบเก้าคะแนนเท่านั้น
และก็จบไปแล้วกับ mission แรกของเราจ้า
อยากจะบอกว่าเราสองคนมันมาก มันมากแต่ที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะคะทำไมก็เสียดายแทน
ไม่เป็นไรอยู่ข้างบนก็มันได้ อ่ะอ่ะอยากรู้หรือยังว่าใครทำคะแนนอะไร
อยากแล้ว
อ่ะก่อนอื่นนะบอกเวลากันก่อนนะจ๊ะทีมสีน้ำเงินของเรานี่นะจ๊ะทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีสิบแปดวินาที เร็วนะจู
เร็วนะ ไม่เหมือนไม่เหมือน
มาทีมของสีส้มไม่ดีกว่าทีมสีส้มนะจูทำไปได้ห้าสิบห้าวินาที
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกว่าไม่เหมือนกว่า
ไม่เหมือนกว่า แต่ว่าสาวๆจ๋าจุดไคลแม็กซ์ของเราเนี่ยมันอยู่ที่เห็ด
โอเค
อ่า ทีมของจูเนี่ยก็คือทีมสีส้มเนี่ยก็สามารถเก็บเห็ดไปได้สิบเก้าตัว ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะจ๊ะเก็บเห็ดไปได้
อะไรคุณมีพอยหยุดแม่
ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะจ๊ะสามารถเก็บเห็ดไปได้ ยี่สิบห้าคะแนน สรุปแล้วก็คือทีมสีน้ำเงินเนี่ยได้เลยหนึ่งคะแนน อ่ะทีมสีน้ำเงินมีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากสามสี่เฮ้ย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 น่ารักน่ารักเซ็กซี่จะดีหรอ
ช่วยดูหน้ากลุ่มทางนี้ด้วยนะ ทางนี้ด้วยนะใจ อ่ะโอเคงั้นเราไปพบกับ mission ที่สองกันเลยดีกว่า
สรุปคะแนนครับตอนนี้นี่ทีมที่สองนำทีมที่หนึ่งอยู่หนึ่งคะแนน
และก็มาถึง mission ที่สองของเราแล้วอ่ะอยากรู้หรือเปล่าว่า mission ของเราเนี่ยจะเป็น mission อะไร
อยาก
อยากรู้นะไปดูกันเลย
แท้แท้แท้
เอ้ยไม่มีอ่ะ
เมื่อกี้ก็เบื่อว่ะ เอออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอ่ะ mission มีชื่อว่า นั่งห่วงไหลไปชูดห่วง
เอาใหม่เอานั่งห่วงไหลไปห่วงไหลไปห่วงไหล
อ่ะฟังดีๆนั่งห่วงไหลไปชูดห่วง
mission นี้ครับนั่งห่วงไหลไปชุดห่วงครับนั่งห่วงนะครับแล้วก็ถลายลงมาปื๊ดแบบนี้ครับแล้วก็ลูกบอลนี่ชุดลงตะกร้าไปนะครับมาทีมไหนได้เยอะที่สุดก็ชนะ
ไปให้เยอะที่สุดแล้วไปถึงตรงนู้นก็ปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้แหละพอพอไหลเล็งไม่ได้นะแน่กระโกย
เอาละครับเฮลมีแผนนะครับ
อ้ายไปอ่ะ
แล้วมันน่าหวาดเสียวครับลง ที่สูงอีกแล้วถลายลงไปโอ้โห เอาละครับแล้วก็ต้องตั้งใจให้ดีครับเอาลูกบอลปาใส่ตะกร้าที่เพื่อนรอรับอยู่ครับเอาใส่ลงไปใส่ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้โหได้ลงไปอันนึงเนี่ยเท่าที่เห็นเอ้าแล้วเด้งออกมาอีกอ่ะโอ้โหดูครับไหลลงมาครับพยายามจะเคลี้ยงไปครับนี่อันนี้เหมือนลงแต่ก็โอ้โหมันพลาดไป
เพราะเอาไปเยอะไม่ได้มีประโยชน์อะไร อ่ะเดี๋ยวมันจะโลกใช่ไหม
ใช่
อ่ะเราจะเอาไปเท่าไหร่
สาม ลูกสามลูก
สามลูกพอเหรอ
มาดู ทางน้องไฟครับลงไปแล้วครับโอ้โหด้วยความเร็วครับ แล้วก็เอาหันหน้าสิครับหันหลังแล้วจะลงไปได้เอาโชดไปโชดไปเด้งออก โชดไป แม่ศูนย์คะแนนเท่ากันเลยดูดิครับพยายามจะโชดครับแต่ว่า มันเร็วเหลือเกินน่ะมองไม่ทันครับ
อะไรยังไงบ้าง
วางแผนแล้วเราจะลงทั้งหมดสิบลูกนะคะ
สิบลูกเลยเหรอ
ตั้งเราที่เราต้องโยนแบบโยนสูงๆโยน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 แบบ
อ่า
มาดูเทคนิคของไมแดนมั้งครับบอกว่าจะโยนสูงสูง นี่ครับไปครับนี่หันหน้าไปครับอย่างนี้เห็นเต็มเต็มครับเอาละครับ มาดูไมแดนก็จะทำได้หรือเปล่าแหมน่าสนุกจริงๆนะเนี่ยเอาเอาแล้วครับโอ้ยรีบเพียงรีบเพียงโอ้ยรีบโยนใหญ่แล้วเอาเอาเอาลื่นล้มมาโชว์เบลเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแต่ยังเข้าไปหนึ่งคะแนนนะครับเนี่ย แหม เท่ากับไมแดนทำได้หนึ่งคะแนนครับ
จะบอกว่าทีมเมื่อกี้นี้เขาสามารถเอาลูกบอลเนี่ยลงตะกร้าได้ไปแล้วหนึ่งลูกนะ
จ้ะ
คาดว่าจะได้ไหม
ของเราเนี่ยแค่หนึ่งก็ถือว่าภูมิใจแล้วแต่เราจะไม่หนึ่งค่ะเราจะเอาสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองเพราะเราจะ
ทำไมคะ อ่ะพอไหมพอไหม
ขนลูกบอลลงไปโหลหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวแล้วอ่ะ
ระวังไง
เฮ้ยพี่มันตื่นเต้นไหม เฮ้ยเอาจริงๆตื่นเต้นเปล่า ย่าขนมเราไม่เอาแล้ว
นั่นนึกว่าเจ๋งมาท่อมินเลย แม่ดูมินนี่ช่างอ่อนดอยเหลือเกินแต่ดูครับวิธีการโยนของมินครับหลับหูหลับตาโยนครับแต่ว่าเขาตะกร้าไปแล้วเห็นแวบๆเอากองเกิ้งล่วงเลยครับเอาแล้วก็ใส่ตะกร้าไปได้ถึงสองลูกครับโอ้โหเป็นไปได้เดนเนี่ยดูเลยครับโอ้โหจากตรงจุดนี้นี่เองครับรับไปได้ถึงสองลูก